เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น ลิงโรมมิ่งให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับลิงโรมมิ่งของผมเองนะ เกมนี้มันแบบ เหตุจำเป็นนะครับ เลยต้องหยิบมา roam นะครับ เพราะว่าทางด้านแบบ เขาแบบแย่ง carry กันนะครับ แล้วอีกคนนึงหยิบเทลมาทับนะครับ ผมเลยต้องได้มา roam นะเกมนี้ ก็มาดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะเกมนี้นะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ โอเคก็ช่วยๆเพื่อนฟาร์มไปก่อนนะครับ ลิง roam นะก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันไม่ใช่เหมือนแท้งทั่วไปนะครับ โอเค เป็น assassin นะครับ ที่ผมบอกทุกคลิปเลยนะสำหรับ assassin roam นะครับ ผมจะชอบแบบช่วยป่าฟาร์มนะครับ เพราะว่ามันแบบมันไปเดินโซนให้เพื่อนไม่ได้นะครับ มันตัวมันไม่ได้แบบถึกเหมือนแท้งปกติอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ นี่ไงวีล่าตบไปหนึ่งที โอ้โห ครึ่งหลอดนะครับเราเนี่ย มันต้องแบบต้องการของนิดนึงนะครับ ตัวลิงนะ ต้องรอของนิดนึงนะครับ ยิ่งเป็น roam ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ ต้องอาศัยแบบการเข้าไฟหรือการไปลาดเขานะ ถึงจะมีตังในการแบกนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็ถึง 1,600 Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ช่วยกันติดตามนะครับ โอเค ก็เดินทางสู่ 2,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ โอเค ตีมังกรไปครับ โอเคครับ ได้ Hercules Madness มาแล้วโอ้ไม่ใช่ ได้เขาเรียกว่าอะไรวะ รองเท้าวิ่งไวนะครับ เขาเรียกว่า Hermes นะครับ Hermes Silate นะครับ โอ้โห เฮอร์คิวลิสอะไรล่ะ เดี๋ยวขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นของ roam ทางด้านล้างเลยนะ จะได้เอามาล้างแก๊กด้วยนะครับ ก็อย่างตึงอะ ขี่รถตุกๆนะครับ โคตรเท่ เคแท็กได้ก็แท็กนะครับ ลิงโลมมันต้องการเงินนะ ตอนนี้คือผมไม่สนใครแล้วครับ เพราะว่าผมกลัวทีมผมแบกไม่ได้นะ ผมจะแท็กไปเลยนะ เอาลิกเตอร์ จูบ โอ้ โดนดึง ไปแล้วจ้า ฟิกเกอร์ ค่ะ ไม่ทันหรอกจ้า เพื่อนน่าจะตายแทนเราเนี่ย โอเค ปล่อยเข้าไปครับ ไม่ได้ตึงก็ตายไปนะ เน้นแบกเพื่อนไปก่อนนะครับ ช่วงนี้นะ โอเค ขึ้นเป็นทางด้านล้างเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยนิดนึงนะครับ ขยันหน่อยๆนะ เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้านถุงมือเลยนะครับ ถุงมือ critical นะ สำหรับการเล่นลิงเนี่ยต้องขึ้นถุงมืออยู่แล้วนะครับ มันจะช่วยแบบ save เราได้มากๆเลยนะครับ โอเค เหตุจำเป็นที่ต้องหยิบมา roam นะ เกมนี้ งงเหมือนกัน ทำไมได้ roam ว่าจะหยิบมาลิงออฟนะครับ นี่ไง แหลมเหรอ แหลมเหรอ ทุบไปสวยตายกดล้าง ตีสวย ตายหมดครับ แอดซีด2ตัวนะ เรามีรองเท้าเฮอร์เมนนะครับ เราวิ่งไวอยู่แล้วนะ แต่โอ้โห มันเคลียร์ creep ไวมากอะ ไอเนี่ย เคลียร์แป๊บเดียว wave หมดละ เดี๋ยวเราวิ่งหาเลยดีกว่า วิ่งหาเหยื่อน่าจะตายแล้วครับบีล่า นี่ไงจับยกรอ stun นี่ไง โอเคสวย solo queue มาช่วยๆ เดี๋ยวขึ้นเป็นถุงมืออีกอันนึงนะครับ เพื่อเพิ่มอัตรา critical อีกนะ โอเค ตึงเกินสานิท ไม่รอเลยเนาะ mana ก็ค่อนข้าง low นะครับ เดี๋ยว ตีป้อมบนดีกว่านะ ช็อตนี้น่าจะตีได้สบายชิวๆนะครับ แตกแล้ววิ่งเลยดีกว่า โอ้โห โดนดูด ไม่นะ โอ้โห ตายครับ มาตัดมาช็อตนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ ป้อมบนเราแตกแล้ว ยังไงเขาก็ต้องมานะครับ เดี๋ยวเคลียร์ wave ไปก่อนนะครับ แก๊กมันจะดึง โอ้โห เกือบแห้ง นี่ไง ตี ตี ไปแล้วจ้า โอ้ย กดล้าง เฮ้ย ได้นะเนี่ย นี่ไง สวย สวน โดนสวนไปดิ สกอร์เดินเกมมาค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะเกมนี้ ไม่ได้โยนเท่าไหร่นะครับ ลิงโลมนะ ฟาร์มไปนะครับ เราจะได้มี item มาแบกเพื่อนนะ ถ้าลิงไม่มี item เนี่ย เพื่อนๆก็รู้นะครับ ว่ามันจะตีใครไม่เข้าเลยนะ จังหวะนี้หายตัวทุบ ทุบ ทุบ โอ้โห โดนตัน โอ้ย flicker มาแล้วจ้า มาอยู่แล้ว จะตาย ตาย วิ่งเข้ามุม รีครับ จังหวะนี้ ถ้าวาร์ปเลเวล 5 อย่างเท่อะ อย่างสวย เข็นราเมงอย่างจ้าบ ขี่ตุกๆไป กลางโลหมดเลย ตอนเนี้ย โอ้ โอ้ ลิกเตอร์ นี่ไง ตี ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว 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 ไม่อยู่แล้วนะ โอ้ น่าจะตายนะเนี่ย โอ้ ตายว่ะ ตายหมดเลย เดี๋ยวเราตัดเวฟไว้ก่อนนะครับ เพื่อนจะได้เล่นง่ายนะครับ วิ่งหาฟาร์มต่อเลยนะ สู้เขาไม่ได้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ นะ เราพยายามล้วงตัวบางๆเขาให้ได้นะครับ ก็จะ นั่นแหละ ก็จะแบบมี fight ในการโอกาสเล่นเยอะขึ้นนะครับ จะมีโอกาสในการเล่น fight เยอะขึ้นนะ ถ้าตัวบางเขาหายนะครับ ตัว damage หลักเขาหายนะ ผมต้องดูนะครับว่าใครจะเอาใครนี่ไง ตีจุก เอาไม่โดน วีล่ามาปิดว่ะ แต่เรามีล้างอยู่นะครับ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ แต่ damage มันนะดิ แรงนะครับ เดี๋ยววิ่งอ้อมนะครับ วิ่งอ้อม อย่าให้พยายามอย่าให้เขาเห็นตัวเรานะ นี่ไง แก๊กทุบ ทุบ โอ้โห flicker ว่ะ ตายอยู่ดีครับ แก๊ก เนี่ยวีล่าน่าจะตายเรานะครับ อยู่ในพุ่ม เนี่ย ผมวิ่งเข้าไปเลยดีกว่า ยังไง มาดิ เฮ้ย เกือบไปนะ รอดตัวไป เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้าน listing เลยนะครับ เดี๋ยว ดักตบ ดักตบ วิ่งมาแน่ มันต้องวิ่งมาสักคนนะครับ จังหวะนี้ เอาเซฟิตตบ ตบ ตบ ไม่เข้าเลย โอ้โห จุกเลยครับ จังหวะนี้หนีเลย ทุบไม่เข้าอ่ะ โคตรแย่ โอเค รีนะครับ ช็อตนี้ ตัวอย่างถึกอ่ะ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีไม่เข้าเลยนะครับ ยอมเลย ยอมใจเลย มา วิ่งไปหาฟาร์มก่อนนะครับ buff แดงก็ใกล้จะเกิดแล้วด้วย อยากได้ buff แดงอ่ะ ขอได้ปะ ไม่มีใครเอาผมเอาเอง ฟาร์มอย่างเดียวครับ จะได้เกิดไปแบกเพื่อนนะ ลิงโว5อย่างตึง นี่ไง สวยครับ เดี๋ยวบุกเลยดีกว่า เดี๋ยวหาตัวหลังมานะ ผมไม่กล้าเข้าอ่ะ ผมต้อง โอ้ นกเปิดแมป ชิมหาย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เพื่อนตายหมดนะครับ เดี๋ยวเราทำกลางเลยนะจังหวะนี้ น่าจะแตกครับ แตกแล้ววิ่งเลย โอเค วิ่งเลยนะจ๊ะ ไม่อยู่แล้วนะ โอ้ แวนมันดักว่ะ เดี๋ยวเราวิ่งฉีกลงไปเลยนะครับ น่าจะได้แวนไหม เดี๋ยววิ่งฉีกลงมาก่อนนะครับ ทุบ creep มา เอา creep หนึ่งที โอ้ย ลิกเตอร์มันไล่มา แวนด้วย เดี๋ยวผม วิ่งอ้อมเอาแวนเลยดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะตายไหมนะ ผมอาจจะโดนสวนเองก็ได้นะครับ มันยิ่งเป็นแวนเวทอยู่นะ แต่จังหวะนี้ตายแน่นอน 1,000,000% นี่ไง มีล้างสวย ไม่ได้ตั้งตัวสิ นี่ไง อยากได้แท้งทำไมไม่เล่นเองล่ะเพื่อน เราหยิบออฟมาแต่นายหยิบ carry มาซ้ำกันนะ เราก็ต้องได้ roam มาดิ แต่ roam เราก็แบกได้นะครับ รอครับรอ มันต้องมีคนเดินผ่านมาแถวนี้แหละ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว อุ้ยแวน โอ้โห มาตัดมาช็อตนี้เลยนะครับ เกิน นี่ไง flicker เอาทุบ ทุบสวย ขอ shutdown หน่อยละกัน ทำไว้แสบมากนะ เอ้า ลิกเตอร์วิ่งผ่านมาจังหวะนี้ พี่ขอนะ double kill เอายังไง วีล่า triple เลยไหม เดี๋ยวตามวีล่าก่อนนะครับ วีล่ามันน่าจะสู้เราไม่ได้แล้ว มันจบแล้ววีล่า เจ้ามันจบ แล้ว สวย เหลือแก๊กตัวเดียว ขอได้ไหม เอาแก๊กตายก่อน ปล่อยไปครับ ปล่อยไป เดี๋ยวทำ wave ขึ้นมาเลยนะ จะบ้าตาย นี่ไง ตี มาลาเซฟิต เดี๋ยวเรา นี่ไง ตี ตี เอา buff เอา buff ให้มันไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้านดูดเลือดเลยนะครับ The Beat นะ ผมจะขึ้นเป็น The Beat นะ ผมจะเอามาดูด ไม่อยากกลับบ้านนะครับ เป็นไอเทมที่ดีอีกไอเทมหนึ่งเลยนะ เพราะว่าลิงมันตีติดขี้ไง แล้วก็มันดูดเลือดค่อนข้างแรงนะครับ ก็เหมาะเลยนะ เพราะว่าลิงมันต้องแบบได้หายตัวเข้าไฟอยู่แล้วนะครับ ก็แวะเติมเลือดกับป่าเนี่ย ก็เต็มแล้วนะ นี่ไงตี โอ้ย สวนเหรอ ตายเหมือนเดิม เรามีเดอะบีทครับ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเดินหาแบบดูดเลือดเอานะครับ เอาลิกเตอร์ ลิกเตอร์เดินมาคนเดียว โดนทุบ วิ่งฉีกเลยครับ จังหวะนี้ เอ้า แก๊ก คนเดียวเหรอ คนเดียวอ่ะ คนเดียวอ่ะ ตาย บอกเลย เดินมาคนเดียว เดี๋ยวทำบนต่อเลยนะครับ วีล่าวะ เอาหรือเปล่า ได้ดับบีแล้วครับ มารอคลิกเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ไอเทมกันตายนะ นี่ไง อยากเข้าว่ะ เดี๋ยวรอ flicker ก่อนนะครับ flicker เข้าไปทุบตัวหลังนะครับ ตายแล้วเซฟิตน่าจะตายแล้ว ปล่อยไปนะครับ รอหาจังหวะ flicker ใส่ตัวหลังแล้วก็ทุบให้มันตายคู่เลยนะครับ รอแป๊บใจนิ่งๆนะครับ ใจนิ่งๆ ผมรอดูจังหวะเขาอยู่นะ แต่จังหวะนี้ก็มาฟาร์มรอนะครับ รอเขาแบบได้ป้อมสักป้อมนะครับ เนี่ยถ้าป้อมแตกเนี่ยตายแล้วเนี่ยคู่เนี่ย เฮ้ย อ้าวกลางแตกแล้วรอครับฟิกเกอร์ทุบทุบนี่ไงทุบตายคู่ครับ จังหวะนี้ผมรอมานานแล้ว ผมรอมานานแล้วจังหวะนี้ น่าจะจบได้นะครับ เดี๋ยวเอาบนเลยดีกว่านะครับ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ นะ ตี เฮ้ยตียังไง ตีบ้าน โอ้ยมันดูด โอ้โห นี่ตี ยังมีเกิดครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน เกมนี้ผมก็ได้เป็น MVP นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน